ได้หลายอยู่ตัวนั่นโอ้หัวบากใหญ่นะคะ หัวเบลอเบล่าเลยทุกคนเอ้ย ซูมมาค่ะบ่ได้ลงนะคะ ถีบจักรยานไปใส่เด้นะยาย นี่โรงงานรับซื้อมัน เขาเอิ้นโรงงานอยู่บ่ได้นี่ค่ะ มันจะมีกองน้อยกับกองใหญ่เด้คือว่ากองหัวที่มันใหญ่ๆกับกองเล็กนะ หมายถึง หัวมันนะคะ ถึงหมู่บ้านนาล้อมแล้วนะคะ เขาทั้งใดเนาะบาดนี้ แถวนี้ละอ่ะ หมู่บ้านนี่มักปลูกกล้วยไปแคมทางนะคะ แทบตลอดเส้นทางเลยก็ว่าได้นะ ฟังพุ่นเมื่อกี้ห้องหลายหลายนะคะ เขาปลูกไว้เต็มเลย ตลอดเส้นทางแล้วนะ แม่นเบอร์นี่ หน้าบ้านทุกหน้าบ้านก็สิมีนะคะ เออเนาะ มาทางนี้นะคะ ฟังผลทั้งหลายนะคะ หมู่บ้านที่ห่างไกลจากอำเภอเมือง แล้วก็ เงียบสงบดีนะคะแต่ว่าร้านค้าร้านขายนี่หลายนะคะเป็นหมู่บ้านที่ไม่ใหญ่แต่ว่าร้านค้า หลายแห่งนะคะ จักไปได้ชื่อและบ่จักแล้วแต่ว่าก็ มีร้านค้าเยอะนะคะ ก็ร้านค้าจิ๊บจิ๊บค่ะละ ร้านค้าแบบชนบทบ้านเรานะคะ นั่นไงเจอนายโพธิแล้ว โอ้ <laughs> นายโพธินายโพธิ สวัสดีค่ะ พ่อหมอ
ไปใส่มาใส่
มาแต่อันเฮ็ดอันคนละครึ่งได้นี่เลยแล้วก็เลยมานี่เลย
จะเฮ็ดคนละครึ่ง
เออ
โอ้
บุญเยอะไปกี่คนละครึ่ง ได้ยังคนละครึ่งอ่ะ
คงไม่ได้หรอก
ทำไมคะรายได้เกิน
มันเขาน่าจะเห็นว่าเรารวยเกิน
โอ้รวยโอ้
เออ
จากเขาเห็นมาเฮ็ดแล้วไปเฮ็ดแล้วไปเฮ็ดอยู่ธนาคารผมมาเศร้าใช่
ได้แล้วบ่ โอ้ดีจังเลย
เฮ็ดในแอปสุดก่อนนะไม่ผ่าน
โอ้
เนื่องจากมันมีสาเหตุเนื่องจากเราเปลี่ยนเบอร์
เออ
เออเลยไปทำใหม่มาเช้านี่
เออ
เออได้แล้วบัดนี้นะ
โอ้แจ๋วเลยทั้งนั้น
เออได้แล้วล่ะ
เออดีใจด้วย
เออยัง
ฮะ
เขาจะมีกดสิทธิ์อะไรอีกบ่จักเด้อ เออเราต้องมีไปสมัครกดสิทธิ์อีกเลย
เออ
เอออยู่ในพื้นที่ค่ะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปรอที่นั่น ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเจอในผู้ที่อัพโหลดเน็ตอยู่ ใส่เนาะ ใส่บ่เขาขายอยู่บ่น้ำปั่นนี่ฮะ จะไปซื้อน้ำปั่นให้ก่อน เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวต้องรอจักรยานในโพธิก่อนนะ ถ้างั้นเราก็ จะ ไม่มีรถไปซื้อนะ นี่โป้ย มีรถสีขาวบนบ้านนี่ โอ้ยมีรถสีขาวด้วย พ่อเลี้ยงเดี่ยวมีรถสีข้าวแล้วเหรอ ไหนไหนมาเข้าทางไหนเนี่ย นี่มีรถสีข้าวนะเดี๋ยวดูรถก่อนนะ สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพจอดตรงนี้ได้ไหม จอดตรงนี้ได้เปล่า จอดตรงนี้บนที่ไหน จอดตรงนี้ได้ไหม จอดตรงนี้ได้ไหม โอเค หาหมองจอดบ่พอ เดี๋ยวจะพาลูกหลานไปซื้อน้ำปั่นก่อน โอ้ยโทรศัพท์ข่อยก็ได้เนาะ มา ลงรถก่อนโอ้ยใส่เนาะ ฮอดใดเลยเด้ ตาโอเค
เอาผักต้มมาม่า
พอผักต้มมาม่าไปผักยัง เหมาะบาดาลแฮวะ นี่เขาขายยังนี่ ผักต้มมาม่าไปผักขี้เละ ผักอันดอกแคฮะนะ สวัสดีค่ะ
ตามมีตามเกิด
ตามมีตามเกิด เนี่ยขาตั้งกล้องก็กี่อยู่เยอะไอ้เงี้ยอยู่บ่วะ
ซื้อใหม่
บ่ค่อยมีเงินปานใดช่วงนี้ หมอดอก
ดาวเอา
ดาวขาตั้งกล้อง
ไม่มีเหมือนกันแหละ เงินออกมาก็
เงินออกมาก็พอสำนั้น
เหลือตั้งแต่
เงิน YouTube ไปแล้ว
หมดตั้งแต่วันแรก
โอ้ย
หนูยังไม่ได้เงินตั้งกี่เดือนแล้ว4 เดือนแล้ว
เนาะได้
ได้ตั้งนานแล้วเราก็ไม่ได้
ไม่ดังวะ
เออ
พองามอ่ะเนาะบัดนี้เนาะเสร็จเยอะนี่
สวัสดีค่ะมาดามหรือยังค่ะสวัสดีสวยๆอันเนอะตั้งเซต
สวัสดีค่ะลูก
ก็ตกแต่งสีเข้านอนแล้ว
เขานอนแล้วใช่ไหม โอ้งามเอา ไหนพ่อไปไหนนะลูก
พ่อไปเขานำไปเสื่อมอะไรไม่รู้
มา จักรยานใหม่เท่มากเลย นั่งได้ไหม ขอนั่งด้วยได้ไหมอ่ะเราถีบไปด้วยกันได้ไหมลูก ได้ไหม ไม่ได้เหรอ ได้เหรอ
อันใหญ่เลยคนนึงก็อันน้อยเลย
ใส่ละอันน้อยอันใหญ่ใส่
อันใหญ่ลูกในเอาไป
ลุงนายเอาไป อยากนั่งด้วยไม่ได้เหรอ กลัวมันหักใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> เด็กน้อยส่วนมากเขาหวงของเขาบ่ได้ให้เจ้านั่งเด้อ ไม่หยังนี่ลูกหยังนี่ลูกพับใช่ไหมหรือไงนี่ ลูกพับแต่ว่ามันโอ้มันอ๋อนี่เหรอโอ้ตัวนี้นิ่มอ่ะ มันมีตัวนิ่มแล้วก็ตัวไม่นิ่มอ๋อลูกเพิ่นซื้อให้ส่งมาให้วะ สาธุ ได้กุศลผลบุญขนาด กินน้ำกัน ผู้ใหญ่ใจดีซื้อลูกพลับมาให้ขอบคุณหลายๆขออนุญาตดูด้วยเด้อ เข้านอนแล้วยังเนาะ เอาเหรอ เข้านอนแล้ว นี่ห้องอุปกรณ์ ป้าพื้นงามเอา สีขาวเนี่ยดีแล้วนะคะนี่ ถ้าสีอื่นมันสีทึบอ่ะ นะ ป้าคักเอา สาธุเด้อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสร้างให้ ดีใจน้ำเพิ่นนะคะ อันนี้ก็มีห้องพระเนาะ ไหนห้องโมจิตรงไหนลูก ห้องนี้หนูนอนตรงนี้แล้วเหรอคะ นอนแล้วเหรอลูก นอนกับใครนอนกับพ่อปะอันนั้นไหนตรงนั้นใหญ่ๆของพ่อใช่ไหม อันนี้ของโมจิตรงนี้เหรอลูก
ไม่ใช่ อันนี้
โอ้นั่นของโมจิหนาวบ่กลางคืนนี่
มา
หนาวจังเลยเนาะ
ผมใช่
ป๊า ดผ้าห่มสวยจังเลย ผ้าห่มก็สวยมากเลยนะสีเหลืองผู้ ใครซื้อให้อะคะลูก หรือว่าซื้อเอง หรือเรามีอยู่แล้ว
ตาน้อยซื้อให้
ฮะ ตาไหนนะ
ตาน้อยซื้อให้
ตาน้อยใครเนาะตาน้อยนี่ ไม่ใช่ตาในเหรอตาน้อยเหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
ผู้ใหญ่บ้าน
วันนี้ทำไมไม่ไปโรงเรียนคะ
ปวดหัว
โอ้ปวดหัวผมนี่ตรงดิ่งแล้วนะแบ่งให้ป้าหน่อยได้ไหมนี่ผมนี่ฮะ ตรงดิ่งเบิ่งผมเฮาเดี๋ยวก็เป็นอันนี้อยู่
สวัสดีมาดามหรือยังล่ะลูก
สวัสดีแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปซื้อน้ำปั่นโอ้ยไม่ได้เป็นไข้หลานคนเป็นไข้บ่ได้กินจ้อย
เป็นหวัด
กินดักเต็กไปโลด
เนาะ
มาดามมาแล้วครับเป็นยังไงมาดามมารอบนี้
บ้านนี้สวยมาก
เปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
สวยนะบ้านนี้มันพื้นมันงาม
พื้นมันงามบ่
แม่นพื้นมันทำให้สว่างให้สะอาดแล้วก็สว่างเด้เนี่ย
ตรงนี้นั่งกินข้าวสบาย
ป้า ตั้งแต่ทำบ้านมามีนี่แหละที่มันสีสว่างงามดิบ้านยายไรก็สีนี้บ่แม่นบ่
บ้านยายไรมันเป็นลายลายนี่
หรือว่าสี ลาย
ลายตัวนี้
ลายตัวใด
ลายตัวนี้
คนละสี
อันนี้เหลือจากบ้านยายไรหรือวะนี่
ฮะเหลือจากบ้านยายไรแต่เราชอบแบบเนี้ยมันดูสะอาดด้วยนะ
มันดูสะอาดดีเนาะ
มันดูสะอาด
มันดูไม่
และพื้นนี้ก็ดูสะอาดนี่
เลอะเทอะดี
พื้นนี้มันก็ขาวอยู่สะอาดอยู่
อันนี้คุณพ่อเลือกอันนี้โมจิเลือก
อ๋อ เนี่ยชอบแบบนั้น
ยังไม่เสร็จมาดามเอ้ย ยัง
ไอแพนจะดีไอแพน
เหลือทาสี
แล้วทาสี
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเลย
ทาสีตกแต่งอีกจักหน่อย
โอ้ งามในบ้านหลังนี้คือโอเคเลยแหละ
พอดีอยู่เนาะ
พอดี
สองพ่อลูก
แมนแต่ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านยายไรบ้านยายไรใหญ่กว่าเนาะ
บ้านยายไรเนี่ยใหญ่กว่า
อืม
แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ย มันมีตรงนี้
ใช่มันมีระเบียง
มันยกสูง มันยกสูง
ที่
แต่ว่าทรงเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยตำแหน่งหน้าต่างอย่างเหมือนกันเลย
ใช่ แมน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 
ทุกอย่างเหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวนี้เล็กกว่านิดเดียว
อืม เล็กกว่านิดเดียว
เล็กกว่าประมาณ ไม่ถึงเมตรอ่ะ ไม่ถึงเมตร
อืมแต่ว่า บ้านหลังนี้คือว่ามันยกสูงใครแน่มันแบบว่ามันสูงอะนะ
แมน มันก็ดีไป
มันดีอย่างหนึ่ง
มันก็เด่นคนละอย่าง
แมน ถือว่าโอเคเลยแหละเฮ้ย
พออยู่ได้
อืม
โอเคอยู่ชั่วลูกชั่วหลานเลยแหละ
ดีใจน้ำเด้อ ดีใจด้วยนะคะ
ในอนาคตมีเงินมีคำเขาก็
อืม
อันตีฝ้า
เนาะตีฟงตีฟ้าเนาะ ก็สิมีแหล้ว
ตีฝ้ามันก็ไม่ยากหรอกเรามี
แมน โอ้ยพอเรื่องเดียวเพิ่น
อันนี้แล้วเนี่ย
ขยันอยู่ เพิ่นหาเงินโอเคอยู่ดอก
คนหาเงินโอเคอยู่แต่ว่าโมจิก็กินหลายอยู่ได้
โอ้ย
200บวกค่ำเลย
200บ่ค่ำ200ไม่ค่ำก็คือว่าวันละ200เท่าละหมื่นยังสิอันนั้นต่ออยู่ นะ ถือว่าโอเคว่ายามหน้าฝนหน้าหนาวนี่หน้าฝนนี่มันก็แบบว่าบ่แฉะบ่หยังก็โอเคนะ
มือนี้สิ นี่มือนี้แล้วเพิ่นบ่ได้กินขนมเพิ่นงัดออมสินเหรอ
ฮะ มื้อใด
มือนี้
วันนี้งัดออมสิน
เห ลือเงินอยู่110 บาทอ่ะจงไว้เติมเน็ตเหรอ
เหรอ ผู้ใดคุณพ่อเหรออ๋ออีนางเพิ่นบอก พาไปซื้อขนมไปไหม จะพาไปซื้อขนม
นะ ยังไม่ได้กินขนมเลยวันนี้หมดตังค์หมด
เดี๋ยวจะพาไปซื้อขนม นะ โอเคเนาะ
อ้าวสบายแล้วมีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงแล้ว
จะพาไปซื้อขนมเด้อ
อย่าเก็บเยอะนะลูกไม่ใช่เอาเป็นร้อยสองร้อยนะ
<laughs> เอาเต็มที่เต็มกระเต็มที่เต็มพิกัดเลย <laughs> นี่กำลังก้อยปูนเฮ็ดด้านนี้นะคะระเบียงนี่โอ้ยนะ
เอา5 บาท 10 บาทพอนะ เอา
อันนี้พนักงานบ่หรือจังไดนี่
ทีมงานมาช่วย
ผู้ทีมงานที่ช่วยอ๋อ
เพื่อนของพ่อนิด
เพื่อนของพ่อเนตมาช่วยโอ
เพื่อนคู่หูกัน
้ดีใจน้ำ
มันมาช่วยเฉย
สาธุนะเพิ่นดีใจน้ำค่ะ
ๆมาช่วยแบบนี้ประจำ
เนาะน้ำใจเพิ่นเนาะค่ะ เนาะ ช่วยฟรีไม่มีค่าจ้าง
ไม่มีใครจ้าง
นี่ละเบ้อข่อยก็เป็นจังซี่แต่ละหมองก็บ่เคยได้ค่าจ้างแต่วันนี้จ่ายเงินให้เขาซ้ำ
ค่าจ้างไม่มีสองคนนี้
<laughs> มีเพื่อนที่ดีเนาะ แม่นอยู่
มาด้วยใจ
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ มาดามก็มาเยี่ยมมายามนะพี่น้องเอ้ย มีเทฟุตบาท แล้วก็เหลือตกแต่งนิดๆหน่อยๆพี่น้องเอ้ยใส่บัวใส่หยังก็โอเคแล้ว
แม่นอยู่คักอยู่ดอก